ตำนานความรักของพญาศรีสุทโธนาคราชและพระนางศรีปทุมมานาคินีจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้เลยค่ะ ในตำนานเล่าขานกันมาว่าพญาศรีสุทโธนาคราชและพระนางศรีปทุมมาได้พบรักกันที่โลกบาดาล ทั้งสองต่างเป็นพญานาคที่มีพลังอำนาจสูง แต่ความรักของทั้งสองไม่ใช่เรื่องง่าย ในครั้งนั้นพญาศรีสุทโธได้พบกับพระนางศรีปทุมมา นางอยู่ภายใต้การปกครองของพญานาคอื่น พญาศรีสุทโธต้องต่อสู้เพื่อจะได้อยู่เคียงข้างกับนาง การต่อสู้นั้นไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางกาย แต่ยังเป็นการต่อสู้กับจิตใจของตนเอง เพราะพญาศรีสุทโธนาคราชต้องพิสูจน์ตนเองว่าเขาสามารถเป็นผู้ปกครองบาดาลที่มีความยุติธรรม และปกครองด้วยความเมตตา ในที่สุดทั้งสองก็ได้ครองรักกันอย่างยิ่งใหญ่ และครองบัลลังก์แห่งบาดาลร่วมกัน พญาศรีสุทโธนาคราชเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งคำชะโนด มีอำนาจในการปกครองบาดาล และคอยดูแลสายน้ำของแม่น้ำโขง นาคเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษาผู้คน ในตำนานเล่าว่าพญาศรีสุทโธนาคราชมีร่างกายใหญ่โต สง่างาม มีเกล็ดสีเขียวมรกตแวววาว และเมื่อพญานาคเลื้อยเคลื่อนผ่านไปตามแม่น้ำหรือพื้นดิน จะทำให้แผ่นดินเกิดการสั่นไหว และเกิดพลังมหาศาล แม้จะเป็นผู้ปกครองแห่งบาดาล พญาศรีสุทโธยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์กับโลกมนุษย์ โดยเชื่อกันว่าทุกๆปีในวันออกพรรษา พญาศรีสุทโธนาคราชและเหล่านาคจะขึ้นมาแสดงปาฏิหาริย์บั้งไฟพญานาค เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าและส่งเสริมความศรัทธาของผู้คน พระนางศรีปทุมมานาคินีทรงเป็นคู่ครองของพญาศรีสุทโธนาคราช พระนางเป็นนาคินีผู้มีความงดงาม และมีบารมีในการปกครองโลกบาดาลร่วมกับพญาศรีสุทโธ ตามตำนาน พระนางศรีปทุมมานาคินีทรงเป็นนางพญานาคที่มีความอ่อนโยน แต่ก็มีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ พระนางมีความรักและห่วงใยพญาศรีสุทโธอย่างมาก และช่วยเหลือในการรักษาความสงบและความสมดุลของโลกบาดาล พระนางศรีปทุมมาทรงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างพญาศรีสุทโธกับมนุษย์เป็นไปอย่างราบรื่น พระนางมักเป็นผู้นำพาความกรุณาและความเมตตาสู่ผู้คน และส่งเสริมให้ผู้คนทำบุญทำกุศล และรักษาศีลธรรมในการดำเนินชีวิต พญาศรีสุทโธนาคราชและพระนางศรีปทุมมานาคินี ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความมั่งคั่งของโลกบาดาลเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความรัก ความยุติธรรม และความสงบสุขของโลกมนุษย์ ความเชื่อและการบูชาพญานาคยังคงเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตของชาวอีสาน ซึ่งเชื่อว่าพญานาคนั้นมีบทบาทในการควบคุมและปกป้องธรรมชาติ ค่ะสำหรับภาพวาดนี้ก็เป็นภาพวาดของพญาศรีสุทโธนาคราชและพระนางเจ้าศรีปทุมมานาคินีนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ